กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และทุ่งหญ้าเขียวขจี มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง อาศัยอยู่อย่างลำพัง มันฉลาดปราดเปรื่อง แต่ก็มักจะรีบร้อนและขี้โมโหเสมอ วันหนึ่ง แดดร้อนจัด สุนัขจิ้งจอกเดินออกหากินจนเหนื่อยและหิวน้ำ ทันใดนั้นมันเหลือบไปเห็น พวงองุ่นสีม่วงเข้ม ห้อยระย้าลงมาจากเถาองุ่นที่พันอยู่บนรั้วไม้สูง โอ้ องุ่นช่างดูสดใหม่ น่ากินเสียจริง จิ้งจอกพูดกับตัวเอง ถ้าได้กินสักพวง คงหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง มันกระโดดขึ้นครั้งแรก แต่ไม่ถึง ครั้งที่สองก็ยังไม่ถึง ครั้งที่สามมันเหนื่อยหอบ หัวใจเต้นแรง สุนัขจิ้งจอกพยายามอยู่หลายครั้งจนหมดแรง ในที่สุดมันก็หยุดและหันหลังให้พวงองุ่นนั้น แล้วพูดว่า องุ่นนั่นคงเปรี้ยวเกินไป กินไปก็คงไม่อร่อยหรอก แล้วมันก็เดินจากไปทั้งที่ยังหิวและเหนื่อย คติสอนใจ หลายครั้งในชีวิตเราอยากได้บางสิ่ง แต่เมื่อพยายามแล้วไม่สำเร็จ เรามักหาเหตุผลมาปลอบใจตัวเอง แทนที่จะพยายามอีกครั้ง หรือหาหนทางใหม่ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวครั้งหนึ่งทำให้เราละทิ้งเป้าหมายไปโดยง่าย